คืนพรุ่งนี้ ก็ก็คือพรุ่งนี้คุณคุณก็ไปเที่ยวตัวเมืองก่อน ตัวเมืองแล้วตอนบ่ายก็ไปน้ำตก
ตาดกวางสี
ตาดกวางสีใช่
สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาพบกับ อี พี สาม กับทริป KANGHOH Channel in ลาวแล้วนะครับผมนะตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟมาแล้วเนาะออกจากสถานีรถไฟมานะครับ ซึ่งสถานีรถไฟหลวงพระบางเนี่ยก็อยู่ห่างจากตัวเมืองไกลพอสมควรนะครับ เกือบเกือบสิบกิโลเนาะอันนี้เราก็เหมารถตู้นะครับจากตัวสถานีรถไฟเข้าเมืองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางระหว่างทางที่จากสถานีรถไฟเนี่ยเข้าตัวเมืองนะครับ ช่วงแรกๆก็จะเป็นแบบออกแนวแนวชนบทนิดนึงนะครับผม แต่ก็มีความสวยงามเขียวขจีร่มรื่นนะครับผม เนี่ยในช่วงที่เราไปก็ผู้โดยสารเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีรถเข้าออกจากสถานีรถไฟหลวงพระบางเนี่ยเยอะพอสมควรเลยเนี่ยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางเนาะระหว่างทางที่เราจะเข้าไปในตัวเมืองหลวงพระบางนะครับผมก็เอาบรรยากาศมาฝากแฟนๆได้ชมกันนะครับผมก็วิธีการเข้าเมืองหลวงพระบางจากสถานีรถไฟเนี่ยตอนนี้ก็จะมีรถตู้ให้บริการนะครับจำนวนมากเลยนะครับ ถ้าเราไม่เหมาเนี่ยก็เขาจะคิดคนละ สามหมื่นห้าพัน กีบนะครับ ประมาณเจ็ดสิบบาทเนาะคนละประมาณเจ็ดสิบบาท แต่ถ้าเหมาถ้าเหมาเนี่ยเขาจะคิดคันละ สองแสน กีบ หรือประมาณ สี่ร้อย บาทนะครับผม ซึ่งเราแกเราไปกันเนี่ยก็เลือกวิธีเหมาดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเราก็มีหลายคนเนาะครับผมเนี่ยเนี่ยตัวรถก็เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ ก็ช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีรถเยอะนิดนึงนะครับ เริ่มเริ่มเห็นรถเยอะขึ้นละครับผม แล้วก็เห็นตัวอาคารบ้านเรือนในหลวงพระบางเนี่ยนะครับผม ซึ่งหลวงพระบางเนี่ยก็ได้รับการยกให้เป็นเมืองมรดกโลกนะครับ ในในส่วนของตัวเมืองเก่าเนาะครับ ในเขตตัวเมืองเก่าเนี่ยก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนในลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ ถามพี่คนขับรถเขาบอกว่า ถ้าอาคารไหนที่จะสร้างใหม่ก็ต้องสร้างให้เป็นรูปแบบเดิมนะครับ จะสร้างเป็นทรงทันสมัยไม่ได้เนาะเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ เนี่ยเราก็รถเราก็ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปในตัวเมือง <coughs> ส่วนถ้าอยู่นอกเขตตัวเมืองมรดกโลกเนี่ยก็สร้างได้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ตามชอบเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะมีความคลาสสิกอยู่รอบๆทั่วๆเมืองเลยเนี่ยนะครับ ก็ชมบรรยากาศตามคลิปของเราไปเลยนะครับผมเนี่ยแล้วเดี๋ยวจากเนี้ยก็จะพาไปเที่ยว night market นะครับ ตลาดมืดเนาะตลาดมืดที่ไม่ใช่ตลาดขายของผิดกฎหมายนะครับ <laughs> ที่ที่ลาวเขาจะเรียกตลาดกลางคืนว่าตลาดมืดเนาะเพราะว่ามันมืดไง <laughs> แล้วตลาดเช้าตอนกลางวันก็เรียกตลาดเช้านะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ปล่อยบรรยากาศให้แฟนๆชมกันเนี่ยครับ ก็เป็นช่วงเย็นๆเราไปถึงประมาณ รถไฟไปถึงประมาณห้าโมง นิดๆนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเลิกงานหรือว่าเลิกเรียนกันนะครับ ก็จะดูคึกคักนิดนึงนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็ยังเป็นเขต ชานชานเมืองอยู่นะครับ เราเรายังไม่ได้เข้าตัวเมือง เราก็จะเห็นตึกแถวตึกอะไรเงี้ย ที่เป็นรูปแบบทันสมัยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเข้าไปในตัวเมืองเก่าของหลวงพระบางเนี่ยก็ จะเห็นเป็นอาคาร ทรงแบบทรงอนุรักษ์อะครับทรง เก่าๆเนี่ยเนาะคลาสสิกดีครับเนี่ยเมืองหลวงพระบางก็ ไม่ไม่ได้กว้างมากนักนะครับ ถ้าเที่ยวเนี่ยถ้าเที่ยวในตัวเมืองเก่าเนี่ยเราสามารถเดินได้เลยนะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ไกลมาก เนาะก็คือสามารถเดินเดินไปเที่ยววัดภูศรีไปเที่ยววัดเชียงทอง ไปเที่ยวพระราชวังหลวงพระบางได้เลยนะครับ มัน มันจะอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ย เนี่ยกว่ากว่ากว่าเราจะเดินทางจาก สถานีรถไฟเข้าตัวเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็รถที่เนี่ยจะวิ่งไม่เร็วมากนะครับ ก็คือค่อยๆไปเนี่ยแบบ slow life นะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับสำหรับมุมมองของเราเนาะก็ก็คือ เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก เนี่ยครับรถก็ค่อยๆไปนะครับผม ตอนนั้นวันนั้นเราไปจากจากตัวสถานีรถไฟไปถึงโรงแรมที่พักเนี่ยก็ ใช้เวลาร่วมๆยี่สิบนาทีเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นยี่สิบนาทีที่เราเพลิดเพลินกับ วิวสองข้างทาง ที่สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ เรา เพิ่งเคยมาหลวงพระบางครั้งแรกนะครับ ก็ตามชมบรรยากาศตามคลิปเลยครับผม
ตอนนี้มาถึงตัวเมืองหลวงพระบางแล้วนะครับผมก็ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะเดินไป ตลาดมืดกันเนาะครับ เดินไปตลาดมืดเนาะหรือว่าถนนคนเดิน night market หลวงพระบางนะครับ เนี่ย เราก็ได้ที่พักแล้ว
ใช่
ที่พักก็อยู่ใกล้ๆเลยเดินสบายนะครับ หลวงพระบาง เรามาครั้งแรกเนาะตอนนี้นะฮะครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ครั้งแรกเลย
ก็มันเป็นเมืองที่เดินได้เมืองชิลเลยฮะ
อ่า
แล้วก็ แต่ตัวในในตัวเมืองเนี่ย ไม่ไม่กว้างมากเนาะสามารถเดิน เดินเที่ยวได้นะฮะแล้วตอนนี้ก็ ช่วงเย็นๆเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ใช่
เดี๋ยวเราพาแฟนๆไปชมบรรยากาศของ ตลาดมืดด้วย ตลาดมืดไม่ใช่ตลาดของขายของผิดกฎหมายนะครับ เป็นภาษาลาวมืดก็คือตลาดกลางคืนอ่า ตลาด เนี่ยฮะ
อยู่เวียงสบายแล้ว
แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่ดูฮะ นี่เป็นร้านนี่ไง ร้านกาดแรง สวนกาดแรงนะครับ นี่ก็มีของขายนะครับ ของกิน พี่ซองมีชายสี่ด้วยว่ะ เห็นไหมชายสี่ ชายสี่มีเกี๊ยว นี่ตรงนี้จะเป็นลาน ลานอาหารนะครับ สวนอาหารให้เรา กินอาหารกันได้นะครับ นี่ ไก่ทอด พี่ซอง พี่ซองมาช่วยอ่านหน่อยว่า อันนี้อ่านว่าอะไร
ไก่ทอด เกาอุ้ยไม่ใช่
เกาหลี <laughs> ล่อแหลมนะล่อแหลม นี่ชายสี่ครับพี่ซอง เราต้องเราต้องลองแล้วว่าเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นี่ให้ชมบรรยากาศ นี่ซูชินะครับ อันนี้อะไร กระแล่มผัด ไอติม ไอติมผัด กระแล่มผัด นี่ นะฮะ อาหารการกินตรงนี้เยอะแยะมากเลย เนี่ยเป็นลาน อาหาร นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมานั่งพอสมควร อ๋อ อันนี้ร้านอาหารเกาหลี อิโนนอิโมเน่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็มีเวทีด้วย มีที่นั่งให้นั่งชิลได้นะครับ ส่วนข้างนอกนู้นก็จะเป็น ตลาดมืดนะครับ ตลาดกลางคืนเนาะ ครับ มาเที่ยวหลวงพระบางต้อง ห้ามพลาดเลยทีเดียว อันนี้อะไร ร้าน Noodle Station นะครับ อันนี้ก็เป็น ยำมินตานะครับ มียำหลายอย่างเลย อันนี้ก็ปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างปิ้งย่าง มาล่าหรือเปล่า อ๋อ ปิ้งมาล่าครับ นี่ร้านมาล่า นี่ อันนี้ก็ร้านปิ้งย่างทั่วไป โอ้โห ของกินเยอะมากครับผม หลวงพระบาง นี่ก็บาร์บีคิวนะครับ นี่บาร์บีคิว นี่บาร์บีคิว นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับ เมื่อเรามีรถไฟเนาะ ก็ เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายก็สามารถพานักท่องเที่ยว มาถึงได้ง่ายๆนะครับ นู้อย่างฝั่งนู้นก็จะเป็น ร้านนั่งชิลนะครับ ไปดูกันไปดูกันหน่อย นี่จะมีขายเครื่องดื่มครับ ขายเครื่องดื่มเยอะแยะเลย นี่มีทั้ง แอล ไม่ แอล นะฮะ อ่า อันนี้ ขายยำ ขายยำนะฮะ โอ้ อันนี้ สายชิลต้องมานะครับ โห มี มีครบทุก มีครบทุกยี่ห้อ <laughs> สบายดีค่ะ เดี๋ยวมาซื้อ เดี๋ยวมาซื้อ <laughs> ขอถ่ายก่อน <laughs> ครับ นี่ โอ้โห มีให้เลือกครบเลย <laughs> นะฮะ อ๋อ โอเค นั่งชิลกันได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น จุดที่ ให้เรานั่ง ทานอาหารกัน นะครับ ในบรรยากาศชิลๆยามเย็นเลย นี่ นะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็ เครื่องดื่ม เพียบ <laughs> โอ้ สาย สายเมานี่ถูกใจทีเดียวเลยนะครับ อ๋อ มีครบ ดูฮะ นี่ส้มตำส้มตำก็มี มีทุกอย่างเลยนะครับนี่ ก็มีนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวฝรั่งก็เยอะครับเริ่ม กลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆกันแล้วนี่ ดูนะครับบรรยากาศอันนี้คือทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้เนาะ ครับผมนี่ เดี๋ยวขอ อนุญาตไปหา อะไรกินก่อนนะครับเริ่มหิวแล้ววันนี้เดินทางทั้งวันเลยนี่มีชายสี่ด้วยชายสี่ อ่า นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อน วันนี้ ชาวคณะเล่นหวยกันแล้วครับ <laughs> หวยลาวนะครับ นี่ชาวคณะเริ่มซื้อหวยลาวแล้วครับ ลองเสี่ยงโชคกันที่ อ่าหลวงพระบางกันนิดนึง <laughs> หวยออกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะรวยกันแล้ว <laughs>
วันนี้
ฮะ
สองทุ่ม
อ๋อวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับโอ้ อ๋อพรุ่งนี้ขึ้นเงินแปดโมงเช้า พรุ่งนี้เรียกเสียได้เลยครับ <laughs> ขอบใจหลายอ่า นี่อันนี้เป็นร้านยำนะครับช่างเป็นขีดเนาะขีดละ เก้าพันกีบนะครับ เก้าพันกีบก็ประมาณสิบแปดบาท แล้วก็ให้ น้องเขายำให้นะครับก็เลือกเอาได้เลยว่าจะกินอะไรเนี่ยดูนะครับ เยอะแยะเลย นี่มีไส้ด้วยนะ ไส้มีหูหมู เนี่ยมีปลาหมึกนะครับ เห็ดนี่
แล้ว หอยนาวอ่ะ
หอยนานะครับตรงนั้นอ๋อ เนี่ยฮะ แล้วเราก็ ชั่งแล้วก็ยำได้เลยนะครับ จะเป็นกับข้าวกับแก้มได้หมดเลย